แผนดีฝีมือคมถล่มคู่แข่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์หนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันครับ มาชมกระดานที่หนึ่งแล้วนะครับผู้จัดการสาวมาอีกแล้ว ว่างเว้นจากงานนะครับ งานช่วงนี้งานเยอะครับ งานบุญงานกุศล เยอะ ช่วงหน้าเทศกาลกฐินสามัคคีเนี่ยครับ ก็มีโอกาสมาเล่นให้ในแมตช์นี้ ต้องขอบคุณผู้จัดการสาวนะครับ วันนี้เธอมาแผนดี จะเป็นยังไงครับ ฝีมือคมถล่มคู่แข่งได้อย่างไรนะครับ ชม ชมเกมหมากฮอสที่สนุกสนุกวันนี้ เล่นกันเต็มอิ่มนะครับ เล่นสองคู่สี่กระดานครับ อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งคือผู้จัดการเป็น คนลงแข่งนะครับ คู่ที่สองกับผู้จัดการจะแข่งกับอีกท่านหนึ่งนะครับ อืม กระดานนี้ ดูท่าจะ ไม่ได้จบง่ายๆนะครับ อืม โอกาสที่จะชนะ คงยากนะครับ ต้องหมากสูสีกันมาก อืม ครับหมากสูสีกันอย่างนี้ก็ มีโอกาสเสมอสูงมากครับ โอ้ขั้นเทพ แลกกินอย่างนี้ก็ ยิ่งจะใกล้เสมอเขาทุกทีครับ กระดานนี้คงทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบกระดานนะครับ เสมอกัน มาสู่กระดานที่สองเลย กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ เล่นกับหมากฮอสขั้นเทพก็ต้อง ระมัดระวัง นะไม่ผีผลามเดิน นี่ครับขยับเข้าไป ต้องลุ้นว่าใครจะเพลียงพล้ำก่อน อืม โอ้กับเปิดทั้ง อืม โอ้ คราวนี้ก็ มีภาษีขึ้นมาดีอ่าให้กินฟรีแล้วนะครับ แปลว่า ผู้การสาวก็มีโอกาสแล้วครับเมื่อได้กินฟรีอย่างนี้ คู่ต่อสู้ก็คงจะ อ่าแลกอยู่ดีนะครับ ได้กินฟรีแล้วก็ ถือว่า ได้เปรียบ แต่ว่ากระดานก็ยังไม่ได้ รูปเกมยังไม่ได้เปรียบอะไรมากนักนะครับ แต่หมากได้เปรียบ ครับ หาทางฆ่าฮอตครับ นี่ครับ อย่างเราก็ฆ่าฮอตไว้ก่อน เมื่อคู่ต่อสู้มีฮอตหลายตัวก่อนมันก็อันตราย อืม <coughs> จัดการแล้วนะครับนี่คือแผนดีนะครับฆ่า เส้นไว้ก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ แลกฆ่าฮอต ก็ฮอตฮอตก็สามารถคุมพื้นที่ได้ครับ อืม ไล่กิน ครับ อย่างน้อยก็ได้กินฟรีหนึ่งตัวก็ ก็ขาดแล้วครับ นี่ครับขาดไปแล้วครับ ผู้จัดการสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดาษที่สาม นี่ครับ รูปเกมไปได้ดีกว่า สำหรับผู้จัดการสาวนะครับ แผนต้องระมัดระวังนะครับดู ความพอดีความพอเหมาะ นะครับทางคู่ต่อสู้เขาก็จะเข้าฮอตเหมือนกันนะ ทางผู้จัดการสาวก็ต้องเข้าฮอตหาทางเข้าฮอตให้ได้เหมือนกัน คำนวณดูครับ อืม อ่าเข้าฮอตได้แล้วครับได้เปรียบแล้วครับ ผู้จัดการสาว ได้เปรียบ นี่ครับเรียบร้อยเลยนะครับ หมากฮอตก็คุม พื้นที่ได้ทุกจุดนะครับ ไล่เข้ามุมไว้ก่อน อืม สกัดได้นะครับ ไล่กินไปเรื่อยๆ แน่ครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ไล่กิน แล้วก็ สกัดไว้ เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นนำ สองศูนย์ครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้ายแล้วครับ สกัดไว้ดีมากครับ โอ้กินฟรีครับโอ้โห ได้เปรียบทันทีครับ กินฟรีอยู่แล้ว ก็ระวังนะครับ อืม กระเทพมีแผนกินแต่ว่า เราก็ไม่ได้ ชะล่าใจนะครับ อืม ได้เปรียบเยอะ อืม มันตื่นชะล่าใจนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไร นี่ชะล่าใจแล้วครับนี่ โดนแลกกินสองแต่ว่าไม่เสียหายแล้วครับ หมากเหลือเยอะ อืมเข้าฮอตสองตัวก็สบายแล้ว นะครับจัดการเลยครับ จบจบไปทีที นี่ครับ สกัดไว้สบายนะครับจบเกม ผู้การสาวชนะขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ